สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก โอ้โห มันขมุกขมัวจังเลยเนาะ เอ ไม่มีอะไรมาเช็ดเลนพระเลยอ๋อหาไม่เจอ เอออ๋อเดี๋ยว เช็ดเลนหน่อย เออ ดีขึ้นหน่อยนึงเนาะอืม วันนี้นิรันดร์คนพันเอ็กก็จะมาพูดถึงเรื่องของความไม่เข้าใจนะครับ วิธีการเรียนการสอนพระเครื่องตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันถูกต้องดีแล้วหรือเปล่าทำไมเราถึงยังไม่สามารถเรียนรู้ดูพระได้ สงสัยไหมเออ เพื่อนๆสงสัยไหมทำไม เอ๊ะคนนั้นก็บอกให้ดูพิมพ์ คนนั้นก็บอกให้ดูเนื้อ คนนั้นก็บอกให้ดูความเก่า และเราจะไปเชื่อใครจะดูยังไงใช่ไหมแสดงว่าวิธีการเรียนการสอนในอดีตที่ผ่านมานั้น มันมีปัญหา มันผิดปกติ ใช่ไหมครับ คือถ้าเราเรียนแล้วเราสามารถจะเอาไปต่อยอดเรียนรู้ได้ ทุกคนก็สามารถที่จะเป็นเซียนได้ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเซียนแต่ละคนเนี่ยนะมีความเชื่อที่ต่างกัน เมื่อมีความเชื่อที่ต่างกัน พระใครขายได้อันนั้นน่ะคือแท้ เออ บทสรุปมันเป็นอย่างนั้น เออ เพื่อนๆคิดดูนะ แล้วเคยมีเซียนคนไหนที่ออกมาแนะนำเกี่ยวกับว่าวิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนั้นคืออะไรนะครับ วันนี้นิรันดร์จะบอกว่าวิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะไม่ว่าจะเป็นศัพทวิชาใดๆก็แล้วแต่เราก็ต้องเริ่มต้นจากหนึ่ง หนึ่งคืออะไรบันไดก้าวแรกวิธีการผลิต เมื่อเรารู้วิธีการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงหรือเหรียญมันล้วนจะเริ่มต้นมาจากที่เดียวกัน แล้วการเริ่มต้นนั้น วิธีการผลิตในแต่ละยุคไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ต่างกัน เมื่อเครื่องไม้เครื่องมือมันต่างกัน การเวลาผ่านไปเทคโนโลยีในการผลิตมันเปลี่ยนไป ใช่ไหมครับ เมื่อมันเปลี่ยนไปการสร้างชิ้นงานที่เป็นพระเนี่ยออกมาเนี่ย มันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้เช่าหาพระเหรียญรุ่นใหม่ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าความแตกต่างของเหรียญรุ่นใหม่นั้นน่ะ มันไม่ใช่กระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมที่ใช้ช่างนะครับมาแกะแม่พิมพ์ลงไปในเหล็กละ นะเห็นไหมมันใช้ เครื่องที่เรียกว่า ซี เอ็น ซี อ่ะมาทำการถอดรูปถอด หุ่นอะไรที่ที่เขาต้องการอ่ะนะแล้วก็เข้าแบบอะไร มันเลยเปลี่ยนไปแต่ทีนี้ว่า ความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้กับ นิทานนิยายเนี่ย เพื่อนๆแยกออกหรือเปล่า คือถ้าเรารู้ว่าวิธีการผลิตมันมายังไงเรารู้ว่าสูตรการสร้างการผสมเนื้อมันเป็นยังไงเรารู้ว่าเราจะสามารถเปรียบเทียบความเก่าได้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นแนวทางที่เอาไปใช้ได้จริงหรือไม่ใช่ไหมครับเมื่อมันเอาไปใช้ได้จริงเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองแล้วสิ่งนั้นอ่ะมันก็คือวิชามันก็คือความรู้แต่อะไรที่ มันไม่ใช่ความรู้มันเป็นความเชื่อน่ะเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกแผ่วเบาอย่างแมวข่วนเนี่ยทุกวันนี้เราจะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินคนขายพระมาพูดเรื่องนี้แล้วมีแต่นำเสนอว่าพระแบบนี้ราคาเท่านู้นเท่านี้นะครับผมซื้อมาจากคนนั้นแล้วคนนั้นเนี่ยขายต่อไปให้คนนู้นนะครับแล้วต่อมาเนี่ยพระมันก็ขยับราคาขึ้นไปเป็นสิบล้านร้อยล้าน ใช่ไหม แล้ว ถามว่าเราได้ประโยชน์จากการฟังนั้นอย่างไง เราจะได้นิทานนิยายเพื่อไปประกอบการขาย ถามว่า แล้ว การขายพระมันไม่ดีเหรอ ดีสิครับ อ่าถ้าคุณดูเป็นใช่ไหมคุณสามารถที่จะนำเสนอพระเครื่องของคุณเนี่ยให้กับคนที่เขาอยากได้มันคือเรื่องของการสะสมของเก่าการเล่นของเก่า คนที่เขาอยากจะสะสมอยากจะได้นั้นน่ะเขาก็ต้องมีพื้นความรู้พอสมควรแล้วที่จะจำแนกแยกแยะ แต่วิธีที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีพื้นความรู้ที่เหมือนกันอันนี้น่ะมันอาจจะยาก นะครับเพราะว่าไม่ได้มีใครที่ ตั้งใจนะ ที่จะนำเสนอพื้นความรู้ให้มันเหมือนกัน การที่เรามีสมาคม ต่างๆเนี่ย เพื่อนๆก็ลองนึกถึงนะวัตถุประสงค์ของการ ตั้งสมาคมพระเครื่องหรือว่าตั้งกลุ่มชมรมต่างๆขึ้นมาเนี่ย เขาได้ให้ประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ศึกษาการเรียนรู้วิธีการต่างๆในการดูพระของเขาเนี่ยเขาสอนให้ดูอะไรยังไง ใช่ไหมวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆยืนหนึ่งด้วยว่ากรรมวิธีในการผลิตมันเกิดมาอย่างไร แล้วเราสามารถจะแยกกรรมวิธีในการผลิตได้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆแยกยุคของพระที่สร้างได้อย่างแน่นอนอย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆทราบว่าทำไม พระสมเด็จรุ่นแรกๆการผลิตแบบดั้งเดิมนั้นน่ะ เส้นซุ้มลักษณะขององค์พระเนี่ยจึงเป็นนูนต่ำจะตื้น ใช่ไหมแล้วเมื่อมีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆเนี่ยช่างที่สร้างแม่พิมพ์เขาก็ใช้เทคนิคใหม่ๆ ในการสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมา เราก็จะเห็นวิวัฒนาการของแม่พิมพ์มันเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นว่าเป็นพระที่มีความลึกมีมิติ มากยิ่งขึ้นใช่ไหมดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราคิดออกบอกได้อธิบายเป็นนั้นก็คือว่า เราต้องเข้าใจถึงพื้นฐานของการผลิต ใช่ไหมครับอ่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเคย เคยคิดไหมว่าการผลิตเนี่ยมันสำคัญ เคยไหมเคยมีใครมาบอกเพื่อนๆไหมว่าถ้าเราอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องมีต้นแบบ แต่ วันนี้เนี่ยเราเรียนรู้วิชาพระเครื่องเนี่ยเราเรียนรู้จากต้องดูองค์จริงนะครับของแท้ต้องขายได้นะครับของแท้เนี่ยต้องหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยคือ ไอ้นั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่องค์ประกอบย่อย พระหนึ่งองค์นะครับ พระหนึ่งองค์นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถขายได้ในราคาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะมีราคากลางที่เป็นมาตรฐานสากล ใช่ไหมเพราะว่า มันเป็นพระเก่า พระเก่าพระโบราณพระหายากดังนั้นคุณสมบัติของพระเก่าพระโบราณหายากเนี่ยเขามีหนึ่งละก็คือ ความเก่า ใช่ไหมความเก่าเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเหมือนกับเหล็ก เหล็กใหม่กับเหล็กเก่าเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าสนิมไอ้สนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละมันเป็นตัวทำให้เรารู้ว่า มันผ่านกาลเวลามันผ่านสภาพแวดล้อมอย่างไรใช่ไหมเออ แล้ว พระเก่าแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันยังไงไม่เหมือนกันตรงที่สภาพของเขาบางองค์เนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์ใหม่ ใช่ไหมครับดูใหม่นะแต่พอลงกล้องปุ๊บ เฮ้ยเขาเก่า ใช่ไหมเขาเก่าคือธรรมชาติของเขาเหมือนเสื้อผ้าเก่ากับเสื้อผ้าใหม่ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมว่าเสื้อผ้าที่เราใช้อยู่เนี่ยของเก่ามันเป็นแบบไหนมันเก่าจากการใช้งานใช่ไหมแล้วเสื้อผ้าใหม่โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดู ผมซื้อซื้อเสื้อ เสื้อใหม่เลยนะของอาจารย์เฉลิมชัยวัดร่องขุ่นนะเสื้อยืดแล้วเก็บไว้สิบกว่าปี ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อน ปรากฏว่า ผ้ามันตาย ผ้ามันตายมันเลยกลายเป็นคล้ายๆกับกระดาษนะแห้งกรอบพอจับคือจับออกมานะแค่ดึงออกมาจากถุงนะ มันยุ่ย โอ้โหแม่เจ้า เราเลยเข้าใจว่า นี่แหละ ธรรมชาติของความเก่ามันทำให้เกิดการเสื่อมสลาย ใช่ไหมแต่ในพระเครื่องเนี่ย การเสื่อมสลายมันเกิดขึ้นอย่างไร อ่าการเปลี่ยนแปลงมันทำให้เราเห็นอะไรนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นง่ายๆกับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังดีกว่านะครับคือพื้นฐานในการเรียนรู้จริงๆนะ เพื่อนๆเชื่อกันไหมว่าหลังจากสมเด็จโตมรณภาพไปแล้วเนี่ยวัดระฆังไม่มีการสร้างพระ เชื่อไหม จวบจนกระทั่งมาจนถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางวัดก็เลยได้ดำริ คิดที่จะสร้าง พระขึ้นมาชุดหนึ่งเรียกว่าชุดอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวัดระฆังเพื่อเป็นที่ระลึกถึงสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี ดังนั้นหนึ่งร้อยปีของวัดระฆังนั้นน่ะเรียกว่าเป็นศูนย์ ไม่มีการสร้างพระเลย เชื่อไหม อ่าถ้าเพื่อนๆเชื่อ เพื่อนๆก็จะ คล้อยตามกับนิยามกับคำพูดของนักขายพระเซียนพระอุปนายกพระเครื่องที่บอกว่า พระเก่ามันเก๊มาเป็นร้อยปี แต่ด้วยเหตุผล นะเหตุผลก็คือว่าการทำพระเก๊ มาร้อยปีนั้น กับการทำพระเก๊ตอนที่มันขายได้นั้นเพื่อนๆลองแยกนะทำพระเก๊มาร้อยปี กับทำพระเก๊มาตอนที่มันขายได้ อะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันแล้วพระเก๊ที่มันขายได้เนี่ยมันขายได้เมื่อไหร่ อ่าส่วนใหญ่ เราจะไปพบเจอพระเก๊พระโรงงานพวกนั้นที่ไหนอย่างไรแล้ว ทำไม คน รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะนะครับถึงต้อง เก็บสะสมพระพวกนี้เนี่ยเอามาไว้ในบ้าน แล้วอาชีพคนขายพระเนี่ยมันเพิ่งจะมีมาเมื่อไหร่เห็นไหมเราต้องมาคิดวิเคราะห์เพราะว่าการการที่เราต้องมาคิดวิเคราะห์เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อเชิญครับท่านธรรมรักษ์นะครับอ่าผมก็จะอธิษฐานจิตก่อนนอนทุกวันนะครับอ่าเราก็จะเข้าใจว่า วัตถุมงคลเนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออะไร หนึ่งเลยเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อขาย ไม่มีวัดไหนนะครับที่จะสร้างพระมาเพื่อขาย นะครับแต่เป็นการสร้างเพื่อเป็นสินน้ำใจมอบให้กับ ผู้มีจิตศรัทธาที่ไปทำบุญบริจาคทรัพย์ ทำบุญบริจาคทรัพย์เป็นทานน่ะ ช่วยสนับสนุนกิจการของศาสนาบำรุงค่าน้ำค่าไฟบำรุงค่า อะไรก็มีอะไรอ่ะสร้างกุฏิหรือว่าให้อะไรเนี่ยคือการบริจาคปัจจัย เท่านั้นเอง ทุกคนมีความสุขกับการที่จะไปร่วมกันทำบุญให้กับหลวงพ่อที่ตัวเองเคารพศรัทธา ใช่ไหมครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ได้เป็นที่ระลึกกลับมา อย่างเนี้ย พระชุดนี้ที่เป็นหลังตาแผ่นดินแบบนี้ เรียนว่าไม่มีการทำออกมาจำหน่ายนะครับ เป็นพระที่ทำแจกให้ตำรวจทหารนะครับ ดังนั้นเราจะไม่เห็นว่าหลังตาแผ่นดินเนี่ยมันอยู่ในมือของบรรดานักขายพระทั่วไป เพราะจำนวนมันมีจำกัด แต่พระที่ทำแจกให้คนไปทำบุญน่ะจะเป็นลักษณะหลังเรียบอย่างนี้ จะไม่มีเอกลักษณ์เป็นพิเศษนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า นี่ผมจะเริ่มต้นด้วย นี่ นี่คือหลวงปู่นาคนะครับ ถ้าเห็นพิมพ์นี้แล้วเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมว่า เป็น signature ของหลวงปู่นาค ใช่ไหมเห็นไหมมีทั้งแบบตัดปีกและไม่ตัดปีก อ่าแต่ทีนี้วาระการสร้างเขาต่างกัน เราก็จะเห็นว่าเนื้อหานะครับ เนื้อหามันต่างกันอ่ะสวัสดีครับ ท่านวิสรุตสวัสดีครับเห็นไหมเนื้อนี้ เราเข้าใจว่าเป็นเนื้อที่แก่กล้วยน้ำว้าสุกนะครับ แก่กล้วยผสมกล้วยน้ำว้าสุก เนื้อแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อที่แก่น้ำมันตังอิ๋วไอ้น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยมันเริ่มเข้ามามีบทบาทในการสร้างพระเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆเราสามารถเทียบเคียงกับการปูนปั้นนะครับ ปูนปั้นใช้น้ำมันตังอิ๋วมาเป็นส่วนผสมในการปั้นขึ้นรูปนะครับ ตามข้อสันนิษฐานของผมนะครับผมสันนิษฐานว่าปูนปั้นเนี่ยจะเริ่มเข้ามามีบทบาทในยุค สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นแหละครับนะครับ เพราะว่าช่วยในการประสานเนื้อใช่ไหมประสานเนื้อแล้วทำให้ให้สภาพพระนี่คงอยู่ได้ยาวนานมากกว่า แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าน้ำมันนะครับ น้ำมันกับปูนมันจะไม่ประสานกัน แต่เมื่อผสมกับกล้วยน้ำว้าสุกเข้าไปนะครับ มันก็จะจับตัวกัน รวมตัวกันเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่เขาจะเก็บรักษานะ เขาจะเอาปูนกับเอาน้ำมันนะครับ ผสมกันนี่แหละ แต่มันจะแยกชั้นกัน แยกชั้นกันนะ แต่เมื่อที่จะเอามาใช้งานเนี่ย ก็เอาปูนกับเอาน้ำมันรวมกัน แล้วก็ปั่นรวมกันกับ กล้วยน้ำว้าสุกเราก็จะได้สูตรเนื้อที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ออกมานะครับกรณีที่เนื้อออกเหลืองนวลอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ามีการใช้กล้วยน้ำว้าสุกในปริมาณมากนะครับอ่ามากกว่า มากกว่าที่เขาแก่ตังอิ๋วนะครับถ้าแก่ตังอิ๋วอย่างเงี้ยอ่าก็จะใช้ผงเยอะนะครับอ่าปูนปูนเยอะ มันก็จะมีความแตกต่างของสี ก็ว่ากันไปนะตามความเชื่อความเข้าใจนี้ <coughs> เห็นไหมว่า เนื้อหาของพระวัดระฆังที่เป็นสูตรนะสูตรที่หลวงปู่นาคสร้าง เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ถึงแม้ว่าสีสันวรรณะจะแตกต่างกันแต่ความเหมือนนะครับความเหมือนของการเป็นเนื้อปูนนะฮะไม่ใช่เอ่อเป็นผงเป็นผงเป็นพระเนื้อผง มันจะทำให้เราดูคล้ายๆกับเรซินใช่ไหมเห็นไหมคล้ายๆกับเนื้อเรซินเลย แต่เขาไม่ใช่ไงเพราะเรซินเนี่ยมันคือพลาสติกถูกต้องไหมครับนี่เห็นเนื้อหาแบบนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะใช้เป็นสารตั้งต้นในการพิจารณาพระของวัดระฆังได้นะครับเพราะว่าพระวัดระฆังเนี่ยจะต้องมีสูตรในการผสมเนื้อหาเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระของเกจิอาจารย์ท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จโตน่ะก็จะต้องใช้สูตรแบบนี้แหละครับเหมือนกันนะอาจจะมีมวลสารผสมมากน้อยไม่เท่ากันก็แล้วแต่ว่าเขาใช้อะไรในการเอามาเจือนะครับหลักๆแล้วต้องใช้ผงใช่ไหมที่สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านปลุกเสกและทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมว่าเนื้อที่แก่น้ำมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะแก่น้ำมันแต่เขาก็มีความเหมือนกันนะมีความเหมือนกันมีความหนึกนุ่มเห็นไหมไอเนื้อแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆใช้ในการเปรียบเทียบเพื่อนๆก็จะรู้ว่าพระที่เรามีนะนะครับมันใช้สูตรของวัดระฆังแต่ทีนี้ว่าเราก็ไปไล่ดูความเก่านะครับคือเนื้อแบบนี้จะไม่มีในเนื้อของพระโรงงานนะครับเพราะพระโรงงานอย่างที่ผมเคยให้ดูนะครับมันจะเป็นเนื้อฟูๆ มันจะไม่ไม่เหมือนกับสูตรเนื้อแบบนี้ แล้วเรารู้ได้ยังไงอะว่าพระองค์นี้เป็นของหลวงปู่นาคใช่ไหมเรารู้ได้ยังไง เราก็ต้องศึกษาสิครับ ต้องเรียนรู้ต้องค้นหา ท่านท่านลองไปที่วัดระฆังนะครับ คณะเก้านะครับ ลองไปดูที่นั่นเนี่ย เขาจะมีพระชุดของหลวงปู่หิน หลวงปู่นาคอยู่ แล้วท่านก็จะพบว่าไอ้พระที่เป็นมรดกของหลวงปู่นาคที่ทางวัดเนี่ยนำมาจำหน่ายเพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานในวัดเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมว่าความแตกต่างระหว่างคนที่เรียนรู้กับคนที่ไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็จะเข้าใจได้ว่าความรู้เนี่ยมันจำแนกแยกคนออกได้ ตราบใดที่คุณยังเชื่อนะครับ ยังใช้หูฟังแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถในการเรียนรู้ มันก็จะเป็นการเป็นการฉุดให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวพ้นความความจริงอะครับ ก้าวพ้นความจริง เห็นไหมเมื่อเราเข้าใจว่ากระบวนการผลิตเนี่ยแล้วเราดูตาเปล่า เราดูตาเปล่า เนื้อหาอย่างนี้แห้งขนาดนี้เราเข้าใจได้นะว่าเป็นพระอายุ เจ็ดสิบ ปีนี่นะครับ เนื้อหา เจ็ดสิบ ปีเนี่ยถึงแม้ว่าจะต่างพิมพ์นะจะต่างพิมพ์ แต่เนื้อหาอายุ เจ็ดสิบ ปี กระบวนการผลิตอย่างที่ผมบอก พระที่สร้างก่อน สองพันห้าร้อย กระบวนการผลิตเป็นแบบตัดมือนะเป็นแบบตัดมือไม่ได้ใช้เครื่อง เพราะว่าหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ เขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาละ และทีนี้การเปรียบเทียบนั้นเราก็สามารถจะเปรียบเทียบจากกระบวนการผลิต เปรียบเทียบจากสูตร แล้วเราก็ใช้ความเก่า เมื่อมีความเก่าเข้ามาเปรียบเทียบกับตัว สองสี่เก้าห้า เนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถทำความเข้าใจได้โดยง่ายนะครับ นี่ สองสี่เก้าห้า นะ สองสี่เก้าห้า หลวงปู่นาคนะการเปลี่ยนแปลงความแห้งของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อน้ำมันมันค่อยๆคลายตัวระเหยไป เนื้อพระก็จะขาวขึ้นเห็นไหมเป็นโซนขาวแบบนี้ แล้วพอเราดูข้างหลังเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเลยว่า ความหนึกนุ่มขาวแบบนี้มันเกิดจากความเก่าของการเปลี่ยนแปลงนะคือน้ำมันหรือว่าส่วนที่เป็นของเหลวที่มาประสานเนี่ย มันค่อยๆระเหยออกไปไง มันระเหยออกไปมันก็ทำให้เกิดความแห้งแกร่งนะครับ พอแห้งแกร่งอย่างนี้นะ อายุเจ็ดสิบปีได้แค่นี้ เจ็ดสิบปีได้แค่นี้ แล้วเพื่อนๆลองจินตนาการ ไปถึงพระที่เก่ากว่าแบบนี้ล่ะ เห็นไหม ถ้าเจอพระที่เก่ากว่าแบบนี้ แต่เพื่อนๆไม่มีความรู้เพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจเพื่อนๆจะไปมองว่าพระที่มันสกปรกอ่ะคือพระแท้นะครับแล้วเพื่อนๆดูสิว่า พอสูตรเนี้ยเป็นสูตรเนื้อผง สูตรเนื้อผงเนี่ยมันจะนะ น้ำมันมันแห้งเซ็ตตัวไปแล้ว สิ่งที่เราเห็นคืออะไร สิ่งที่เราเห็นคือ ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของ พระอายุเจ็ดสิบปีเรารู้ได้ไงว่าอายุเจ็ดสิบปีสองสี่เก้าห้าลบกับสองห้าหกแปดมันก็จะได้เจ็ดสิบสาม แล้วเรารู้ได้ไงว่า สองสี่เก้าห้า ก็นี่ไงครับ เรารู้ได้จากหลังตราแผ่นดินแบบนี้แหละครับ นะครับแล้วเอกลักษณ์ของเขา นะครับเอกลักษณ์ของเขาพระของหลวงปู่นาคนั้นจะมีส่วนผสมของ เศษพระสมเด็จที่ชำรุดแตกหักเมื่อคราวที่เจดีย์วัดระฆังถล่มเมื่อ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ เนี่ยหลวงปู่นาคก็จะเอามาป่นผสม พอป่นผสมเราก็จะเห็นว่า เม็ด ขาวๆเนี่ยเห็นนะเม็ดขาวๆที่มาผสมเนี่ยมันมีความเก่ามากกว่าเนื้อมวลสารข้างนอกที่เป็นมวลสารหลักของพระปีเก้าห้า เห็นไหม นะ คือของเนื้อเก่ามันจะ มันจะขาว นะครับเนื้อใหม่เนี่ยมันเพิ่งจะแห้งเซ็ตตัว มันจะไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกับของของเก่า นะครับเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อขาวเหมือนกันแต่ มันมีขาวเก่ากับขาวใหม่อ่าเห็นนะอ่านี่ไง พระแท้แท้ที่พระครับไม่ใช่แท้ที่ลมปากไม่ได้แท้ที่ คนพูดนะครับ คือถ้าเราฟังคนที่มันเมายากันยุงอะเนาะ มันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับเห็นไหมดังนั้น แบบนี้ มีเก๊ นะครับแบบนี้มีเก๊ และก็มีแท้แต่ลักษณะของการผลิตเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่า เห็นไหมเส้นสายการผลิตเนี่ยแม่พิมพ์เขาเนี่ยจะไม่คมชัดลึก จะไม่คมชัดลึกเหมือนกับของเก๊ของเก๊เนี่ยเอาไปถอดพิมพ์ใหม่ทำออกมาแล้วดูคมชัดลึกและรายละเอียดเขาเนี่ยเนียบนะครับเนียบ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมเห็นเม็ดแบบนี้แล้ว ถ้าเป็นบางขุนพรหมนะเขาก็จะบอกว่าผสมผงบางขุนพรหมอ่าปี สองพันห้าร้อย แต่เพื่อนๆเห็นไหมว่า เนื้อของพระสมเด็จเก่ากับเนื้อของปี เก้าห้า เนี่ยมันต่างกัน เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะใช้ในการนำพิสูจน์ว่าพระของหลวงปู่นาค มีกระบวนการผลิตที่เป็นพระตัดมือ แล้ว หลังตราแผ่นดินแบบนี้ไม่ใช่พระที่แจกให้กับประชาชนทั่วไปมาร่วมทำบุญแต่เป็นพระที่สร้างในกรณีเฉพาะกิจนะครับผู้ที่ช่วยหลวงปู่นาคสร้างพระพิมพ์ชุดนี้ก็คือร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกนะครับ อ่าซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นแถมยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับภายใต้ยุคของแหวนอัศวิน ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้นะครับโอเค นะผ่านไปแล้วสำหรับหลวงปู่นาค สามเนื้อ เนื้อแก่กล้วย เนื้อแก่ผง แล้วเนื้อ แก่น้ำมันเห็นไหม ทั้งสามเนื้อเนี่ย ถึงแม้ว่าจะต่างพิมพ์กันก็จริงแต่เขามีเนื้อหาที่เหมือนกันนะครับ